ข้อ สี่ กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งเมื่อ x เท่ากับสาม ห้า x ลบห้าเมื่อ x ไม่เท่ากับสาม แล้วฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับสามหรือไม่ เราจะหาสามขั้นตอนนะคะ โดยขั้นตอนที่หนึ่ง หา เอฟ เอ ก่อน เราจะได้ เราจะเลือกสมการที่หนึ่งจะเป็นสามกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับสิบ ต่อไปสอง เราจะหาลิมิต โดยดูจากสมการที่หนึ่งก็จะเป็นสามกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ต่อไปขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะดูว่าขั้นตอนที่หนึ่งกับขั้นตอนที่สองนี้มีคำตอบเท่ากันหรือไม่ คำตอบก็ก็คือสิบกับสิบนะคะ แสดงว่าขั้นตอนที่สามก็คือ ขั้นตอนที่หนึ่งเท่ากับขั้นตอนที่สอง ซึ่งเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง